สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทิม พิธาตอบสถานะล่าสุดก่อนพูดถึงรักครั้งใหม่ กระแสมาแรงจริงๆค่ะสำหรับทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกที่สาวๆต่างเขียนใบสมัครขอเป็นเจ้าสาวมโนกันทั่วหน้า วันนี้เราจะพาสาวๆทุกคนไปทำความรู้จักสาวในสเปคของหนุ่มพิธา โดยเจ้าตัวเผยในรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักป่า อี พี หนึ่งศูนย์สอง ถามว่าผู้หญิงจีบได้ไหม ได้ครับ เพราะว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศไหนก็จีบได้ทั้งนั้นแหละ ความรักก็คือความรัก ช่วงนี้ต้องไปขออนุญาตลูกให้ได้ก่อน เขาขอให้พ่อต้องอยู่กับพี่พิมพ์คนเดียวเท่านั้น อยู่ในช่วงที่ติดพ่อ โสดมานานมาก จนลืมสเปคตัวเองไปแล้ว ขอให้รับเวลาการทำงานของเราได้ และรับลูกเราได้ ส่วนตัวเป็นคนโรแมนติกพอสมควร ชอบอะไรก็อยากจะทำอย่างนั้น ความรักเป็นกิริยาไม่ใช่คำนาม อีกทั้งก่อนหน้านี้หลายคนสงสัยว่าเจ้าตัวนั้นกำลังคบหาอยู่กับแอปทักษอร ซึ่งทิม พิธาได้ตอบคำถามดังกล่าวแบบเคลียร์ชัดว่าไม่เป็นความจริงครับ ไม่เป็นความจริง ยิ้ม ชีวิตนี้โสดสนิทสิทธิ์สายหน้า เลี้ยงแต่ลูกครับ วันๆก็หาเสียง ทำงานการเมือง แล้วก็อยู่กับพี่พิมพ์ลูกสาว ตอนนี้ก็เจ็ดขวบแล้ว รู้เรื่องเยอะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ